อังสะ
อ่าแล้วตกลงมีกี่อัน
สะสี่อัน
เมื่อกี้บอกมีแค่สองอัน
กูบอกแค่มีแค่กูยังพูดไม่จบเลย มีแค่สบงจีวรอังสะแล้วก็ประคตเอว
ประคำห้อยคออ่ะ
เดี๋ยวจะห้อยหน้ามึงเนี่ย
อ่ะก็เห็นกูเองเขาออกสื่อพิมพ์ก็มีห้อยคอข้อมือก็มีแหวนก็มี
ผิดหมดแล้วนะ
แต่ทำไมไม่ไปชี้แจงอ่ะเวลาเขานั่นอ่ะ
ไม่เคยซักสบงเนี่ย นี่
ไปแย่งเขาซักอีก
เปิดน้ำราดหมด
ลาดหัวเขาอีก
เดี๋ยวเขาขุดหลวงพ่อเปียไปหา เฮ้ยปุ้ย มันไม่มีแป๊บเลย
อะไรอ่ะ ก็แป๊บใส่ดิไอ้แป๊บใส่หัวบ้ามึงใส่ได้เหรอแป๊บอ่ะ มึงแป๊บใส่หัวได้เหรอวะ ไอ้เหี้ยแป๊บจะใส่หัวได้ไงวะ
ไอ้สัส
จะใส่เอาตัวเราเอาอะไรเนี่ย
ไอ้ปุ้ยเหี้ย
มึงเอาอะไร
ไอ้สัสนี่
มึงบอกเอาอะไรเมื่อกี้บอกไม่มีแป๊บอ้าวกูจะรู้เหรอเออ
กูบอกไม่มี ไอ้เหี้ยนี่ พอแล้ว
เอาอีกไหมเนี่ย
พอแล้ว
อะไรวะแล้วเมื่อกี้บอกเอาแป๊บพอเราเอาแป๊บใส่ก็ว่า <laughs> พอเราเอาแป๊บใส่ก็ว่าเลย
ไอ้เหี้ยล้างเลยสัส
ดูมันดิอะไรวะ
ล้างหัว
เออ มีไหมแป๊บอ่ะ เออ
เหี้ยนี่เล่นไม่รู้เรื่องพอแล้ว
เอาเล่นเหี้ยอะไรก็กูก็ลดหัวอยู่บอกไม่มีแป๊บอ้าวพอกูแป๊บใส่กูผิดอีก
เหี้ยไม่กัดหัวเลย
นั่นน่ะเป็นอย่างนั้นอีกโอ้กูแม่งทำเหี้ยมันทำคุณคนไม่ขึ้นว่ะ
โอ้ผมร่วง จริงไอ้เหี้ย
อะไรวะ พอไม่มีแป๊บพอกูแป๊บใส่ก็ว่ากูอีกเป็นอย่างนั้นอีกโอ้ชีวิตอะไรวะ ข้าวหรอข้าวข้าว
คนไม่เคยบวชเรียน
เฮ้ยหัวหอมว่ะ
คนไม่เคยบวชเรียน
ยี่ห้ออะไรวะสะดีวะเป่าเรือสาหัวไงเหรอ
ตกพื้นแล้วนะพี่นิ
เออไม่ได้ดูหรอก
เก็บดิ
โอ้โห รูปรูปรูปแค่นี้ใช้ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้เปื้อนอะไร
ก็มึงคิดอย่างนี้ไงตัวมึงเป็นนี่อะไรสัตว์ไม่เปื้อนนี่อะไร
เอ้า
ก็ซักแล้วก็รู้แล้วก็เดี๋ยวก็ซักน้ำเปล่าไม่ใช่ไงมันจะได้ไว อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ก็ขยี้อะ ไม่ต้องขยี้อันนั้นก็ทำไว้
อันนี้ ฮะ
มันได้